สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการแต่งสาวต้นมะละกอครับต้นมะละกอที่มันสูงหรือว่าไม่ออกผลผลิตแล้วนั้นเราสามารถทำให้มันกลายเป็นต้นเตี้ยและออกผลผลิตได้ใหม่ครับ ต้นมะละกอที่ผมจะตัดแต่งในวันนี้นะครับก็คือ เจ้าต้นนี้ครับ ต้นนี้ นะครับ เนี่ยเขาไม่มีลูกแล้วครับ คือยอดเขาสุดแล้ว นี่ครับแล้วเขาก็สูงด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำให้เขากลายเป็นต้นเตี้ย นะครับโดยที่ผมนะครับ จะตัดเขาประมาณนี้ครับ อยู่แค่นี้เองนะครับ ห่างจากพื้นดินขึ้นมาหน่อย ก็ประมาณเลยเข่าขึ้นมาครับแต่เพื่อนๆจะตัดตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสูงของเพื่อนๆที่ต้องการแต่ว่าไม่อยากให้ชิดโคนมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมก็จะตัดเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดต้นเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับความสูงผมก็ตัดเอาไว้ประมาณนี้ นะครับการที่ผมตัดเอียงๆเนี่ยเพราะว่าภายในของต้นมะละกอเนี่ยเขากวงนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นรูกวง มะละกอถ้าเราจะตัดแต่งทำสาวนะครับ ข้อสำคัญเลยคือระวังน้ำนะครับไปขัง ที่ในต้นของเขานะครับเพราะต้นของเขาเนี่ยจะเป็นรูโพรงนะครับ ถ้าเราตัดเอียงเนี่ย ลักษณะของเขานะครับ อันนี้โพรงจะเป็นป้องๆนะครับ เนี่ยน้ำหล่นมาก็จะไหลออกครับอันนี้ก็ไหลออกได้ อันนี้ผมก็ปาดทางออกของน้ำไว้นิดนึงนะครับเพื่อว่าไม่ให้น้ำขังข้างในไม่งั้นต้นเขาจะเน่าครับ แต่ถ้าเราตัดตรงๆนะครับ มันอาจจะขังน้ำด้านในได้หรือว่าใครที่ตัดเฉียงแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเจอลำต้นที่มันเป็นวงกวงนะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ ให้เราใช้ถุงพลาสติกนะครับ มาหุ้มไว้ แล้วก็รัดเชือกไว้นะครับป้องกันน้ำขังสิ่งสำคัญเลยก็คือป้องกันน้ำขังที่ต้นเขาครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะครับตัดครึ่ง ครอบแบบนี้ก็ได้ นี่ครับเพื่อ ป้องกันฝนครับหรือว่าป้องกันน้ำเวลาเรารดน้ำอะไรพวกนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันหลวมนะครับ ไอ้น้ำที่เกิดจากข้างในเนี่ยมันก็สามารถระเหยออกไปได้ นี่ครับคือการตัดแต่งทำสาว ของต้นมะละกอ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเขาก็จะมียอดใหม่แตกออกมามากมายเลยครับให้เราเลือกไว้เฉพาะ1ยอดหรือ2ยอดเท่านั้นนะครับยอดที่เหลือเราก็จะตัดออกหรือว่าเราจะรอให้โตหน่อยแล้วเราก็ทำการตอนเพื่อนำไปขยายพันธุ์ปลูกต่อก็ได้ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ